สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาทำการบ้านกันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันเนื่องจากไปต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้าง เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่เซตนะครับ เซตวันนี้บวกไป เก้า จุดครับ ดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ จุด ภาพรวมตลาดวันนี้เบาบางมากเลยครับ มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าล้าน แต่ตอนเช้าก็เปิดไปโดดเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดโดดไปตามตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบเอเชียนะครับ ก็เขียวกันดีครับ แต่ว่ามันเปิดเขียวไปสักพักมันก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ เริ่มนิ่งเริ่มเบาบาง ทำให้วันนี้ก็ไม่ใช่จะหาหุ้นเทรดได้ง่ายๆนะ เนื่องจากว่าสภาพคล่องของตลาดมันไม่ได้เยอะมากนะครับ โดยสถาบันวันนี้ขายสุทธิ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ล้าน บัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ หนึ่งพันสามสิบห้า ล้าน นักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิ เจ็ดสิบสาม ล้าน แล้วก็นักลงทุนในประเทศขายสุทธิ เก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านครับ มาดูกราฟเซตใน Time Frame Day นะครับ วันนี้ออกแดงๆด้วยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าดันไปเปิดสูงนิดนึงครับ เปิดไป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุด สุดท้ายก็มาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ครับ ปิดแดงปิ่มๆนิดๆครับ ถ้าเทียบจากตอนเปิดตอนเช้านะ ทำให้แท่งเทียนวันนี้ยังไม่ได้เป็นแท่งเทียนบอกโมเมนตัมนะครับ ตอนแรกก็โอ้คาดหวังกันว่าเออจะเขียวได้เหมือนตลาดในเอเชียอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ เบาบางด้วยนะ วันนี้ก็ถือว่า เอ่อน่าผิดหวังนะในส่วนตัวผมมองว่าผิดหวังนิดนึง โดยกรอบของเซ็ตเนี่ย แนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง จุดนะ ผมใช้ไฮของประมาณวันที่ สิบแปด เดือนเก้านะครับ ก็คือยอดไฮก่อนนะครับ ก็ยังไม่สามารถไปยืนเหนือได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขอบล่างอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันครับ ผมว่าเซ็ตยังแกว่งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ ในกรอบนี้อยู่โดย ตอนนี้ยังอยู่ในโซนของการพักตัวอยู่ แล้วก็ยังไม่ถือว่า เอ่อเป็นจุดกลับตัวอยู่จุดดีดตัวให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับ หรือถ้าดีดก็น่าจะยังไม่พ้นกรอบเส้นบนนะครับ ถ้าลงก็ยังไม่หลุดเส้นล่างนะครับ มีอยู่หนึ่งวันครับวันที่สิบสี่เนี่ยเกือบหลุด แต่สุดท้ายก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะ ก็แสดงว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันตรงนี้ก็ มีความแข็งแรงอยู่พอสมควร แต่ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า จุดตรงนี้ ผมมองว่ามันจะจบเทรนขึ้นเลยนะ จะเสียทรงไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามันทะลุ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ไปได้ นี่ก็เรียกได้ว่าจะไปกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เซ็ตยังคงในลักษณะของการแกว่งอยู่ในกรอบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้ามาถึงกรอบล่างก็ลองวัดใจดูนะครับ ซื้อไปนะครับ แล้วก็ไปขายที่กรอบบนนะครับ น่าจะทำได้ประมาณนี้นะครับ มาดูหุ้นที่เราเอาไปกันบ้านในวันนี้ให้นะครับ นั่นก็มีตัวไหนกันบ้างนะ วันนี้ เออก็หาไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรียงจากตัวใหญ่ไปหาตัวเล็กแล้วกันนะครับ มาดูตัวแรกครับ พี ที ที ครับ ตัว พี ที ที วันนี้ก็นำตลาดมานะแต่ว่ามันก็จะเป็นหุ้นเฉื่อยหุ้นช้านิดนึงนะ มันก็ วันหนึ่งแกว่งไม่กี่ช่องหรอกนะครับแล้วก็สัญญาณนี้อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยหลายแท่งหน่อยกว่าจะไปถึงแนวต้านโดยแนวต้านแรกก็คือสามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับตรงประมาณนี้ครับเส้น อี เอ สองร้อยวันครับแล้วก็แนวต้านใหญ่สุดอยู่ที่สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับซึ่งแนวต้านตรงนี้หนามากครับสามครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นตัว พี ที จะเทรดนะครับใครจะเข้าไปวันนี้ผมว่าก็มองว่าพอที่ทำได้ครับแต่เบาๆมือนิดนึงนะครับมันก็ยังไม่ได้กลับตัวโดยสมบูรณ์แต่ก็อย่างว่าแหละว่าวันนี้มันหาหุ้นเทรดค่อนข้างยากความสวยมันคงได้แค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองวัดใจดูถ้าหลุด สามสิบจุดสองห้า ก็หนีออกแค่นั้นนะแต่ในส่วนตัวคิดว่าก็ไม่น่าจะหลุดนะครับแนวตรงนี้ก็แข็งพอสมควรนะครับเรา พี ที ลองวัดดูครับแต่กำไรไม่ได้เยอะนะ ในที่นี้ครับก็น่าจะประมาณสักบาทเดียวอะไรเงี้ยนะครับต่อรอบนะครับในการเข้าไปเทรดนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ K-Bank เป็นไงบ้างนะครับ ตระกูลแบงค์ที่ขึ้นดีมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะตันๆแล้วนะผมมองว่า น่าจะไปติดตรงบริเวณแนวต้านหนึ่งเจ็ดสามนะครับสำหรับตัว K-Bank นะครับจุดนี้ผมว่าถ้าพรุ่งนี้แดงขายได้เลยนะสำหรับตัว K-Bank ถ้าเขียวให้ถือต่อนะครับเดี๋ยวจะมาบอกแนวต้านถัดไปให้นะครับแต่ตอนนี้ผมอาจจะมองว่าไม่ผ่านไว้ก่อนนะครับใครมีอยู่อาจจะทยอยแบ่งออกไปก่อนสำหรับตัว K-Bank ครับมาถึงจุดที่ เราคาดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นออกไปบางส่วนก็ดีแต่ถ้าแดงออกหมดเลยนะครับพวกนี้นะครับแท่งแดงครับแท่งแดงคู่อย่างเงี้ยนะครับ แดงคู่โดจิอย่างเงี้ยไม่ดีจุดที่คิดว่าจะพักลงมาคือหนึ่งหกเก้านะครับสำหรับตัว K-Bank นะครับแล้วก็ถ้าพักลึกกว่านั้นก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหกสี่จุดห้า นะครับ K-Bank ผมมองว่าแบ่งขายดีกว่ามาดูตัวถัดไปครับ พี ที ที อี พี ครับมาดูสผ.บ้างครับ ก็ดูดีใช้ได้ครับคล้ายๆตัว พี ที ที เหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะมีแท่งสวนขึ้นมาแต่ว่าวันนี้ อาจจะให้น้ำหนักไปที่ตัวแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขาเขียวต่อจะให้ไปน้ำหนักตัว พี ที อี พี นะครับตัวสผ.นะครับโดยแนวต้านใหญ่ของตัว พี ที อี พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหกจุดห้า นะครับ แล้วก็มีแนวต้านย่อยไปนะแนวต้านย่อยผมก็มองว่าอืมเป็นจุดหลุดตรงนี้ครับเป็นจุดหลุด หลุดแนวเดิมตรง หนึ่งหนึ่งสามนะครับเป็นแนวต้านแรกเลยเพราะนั้น ถ้าจะวัดใจใหญ่เบาๆได้เหมือนกันคล้ายๆตัว พี ที ตัวแม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้น ตัวนี้รอดูอีกแท่งก็ได้นะครับหรือใครเข้าเข้าเบาได้ครับหลุดหนึ่งศูนย์ห้าต้องหนีนะครับสำหรับตัว พี ที ที อี พี มาดูตัวถัดไปครับ Tisco ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ขึ้นได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันเป็นหุ้นที่เฉื่อยนิดนึงแต่ว่ามีบางวันแรงเหมือนกันนะ แล้วในลักษณะ แท่งโดจิสองแท่งอยู่ข้างบนนี้ผมมองว่า น่าจะมีการพักฐานเกิดขึ้นนะครับไม่ ไม่นานหลังจากนี้แต่ว่าพักลึกไหมดูจากตรงนี้ไม่ลึกนะ น่าจะพักมาที่หนึ่งร้อยสามนะครับนะสำหรับ น่าจะลงมาสี่ห้าบาทแต่ก็เห็นแนวต้านแล้วว่าตรงบริเวณ หนึ่งศูนย์แปดจุดห้า เป็นแนวต้านที่หนานะครับทิโก้ควรจะต้องพักก่อนนะครับสำหรับสาวกตัวนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ True สำหรับ True โค้งลงครับตัวนี้ย่อครับมองย่อเลยนะครับ ฐานของ True เอาเป็นฐานเดิมแล้วกันนะครับสิบต้นๆครับ สิบจุดหนึ่ง ด้วยซ้ำนะ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง โซนนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันกับ True ส่วนแนวต้านของ True เดิมมองไว้ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ นะไม่ผ่านด้วยรอบล่าสุดไปแค่ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับเพราะนั้นแนวต้านมองแถว สิบเอ็ดจุดสาม สิบเอ็ดจุดสี่ แถวนี้เลยนะครับแต่ยังยังไม่ขึ้นไปถึงหรอกตอนนี้ให้ลงมาแถวสิบต้นๆก่อนนะครับสำหรับตัว True มาดูตัวถัดไปครับบำรุงราษฎร์ครับ สำหรับตัว บี เอส นะครับจบแล้วครับวันนี้นะครับของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมายังก้ำกึ่งเพราะว่าการที่ไม่สามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้นะครับแบบแท่งแบบสองแท่งอ่ะเขียวสักสองแท่งอ่ะยืนบนเนี่ยไม่สามารถทำได้เคยทำได้แท่งเดียวแล้วไม่รอดเหมือนกันครับตรงนี้เหมือน ถ้าสองแท่งอ่ะผมว่าไปได้แต่อย่างเงี้ยบอกบอกแล้วว่าอาจจะมีการย่อนะครับย่อมาตรงไหนก็น่าจะโลเดิมครับนะให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้านะครับสำหรับ บี เอส ครับไปไม่ได้ละครับก็ตั้งหลักกันใหม่ดูซิว่าจะไปใหม่ได้อีกรอบหนึ่งไหมครับแต่ตอนนี้ ไปแท่งขายนะสำหรับตัว บี เอส ครับ ตัวถัดไปครับปูนซีเมนต์ไทยครับ เอส ซี ซี วันนี้ก็เกือบดีแล้วเกือบเขียวได้แล้วนะครับแต่เปิดมาก็ก็โดดจาก จากวันศุกร์นะวันศุกร์ปิดอยู่ที่สองศูนย์หนึ่งนะตัวนี้แนวรับสองร้อยพอดีนะเราเคยให้ไปแล้วนะครับแต่ต้องเป็นแนวรับที่หนาด้วยนะครับซึ่งมาติดตรงนี้พอดีเลยครับหลุดดีดดีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีๆได้เห็นอยู่นะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมาตามที่บอกครับปิดอยู่สองร้อยหนึ่งวันนี้เปิดมาก็สองร้อยหกเลยเปิดโดดไปหน่อยนะ คืออ่า มันดีแหละนะหมายถึงว่ามันพยายามจะกลับตัวแหละแต่ด้วยความที่เปิดโดดไปแล้วแล้วดันต่อไม่ไหวทำให้เกิดแท่งแดงนะแล้วก็ ถ้า วันพรุ่งนี้เขียวผมว่าได้ไปได้ที่จริงวันนี้มันก็แอบเขียวตอนเช้าแหละ คือแอบแย่ไปบ้างแหละบางส่วนนะครับตอนบ่ายด้วยนะก็ อาจจะมีแดงอยู่นิดหน่อยวันนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ทรงหน้าหน้าโค้งกลับนะครับสำหรับตัว เอส ซี ซี จะซื้อตรงจุดไหนก็ได้ในตรงนี้นะครับซื้อเบาก่อนก็ได้แต่ถ้ามันหลุดสองร้อยต้องหนีนะสำหรับ เอส ซี ซี ครับส่วนแนวต้านมีอยู่สองแนวแนวใหญ่เลยก็คือสองร้อยสามสิบแน่นอนตรงนี้มีอีกแนวหนึ่งก็คือแนวหลุดตรง จุดโลเดิมตรงนี้ครับจุดแนวรับเดิมหลุดมาก็ผมให้ไปใกล้เป็นแนวต้านไปเลยครับก็คือสองสองศูนย์ครับสำหรับ เอส ซี ซี นะลุ้นถ้าพวกนี้เขียวจะสวยแต่ถ้าแดงอย่าให้หลุดสองร้อยครับไม่หลุดสองร้อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะมีการตั้งโซนขึ้นใหม่ๆแต่ถ้าหลุดสองร้อยหนีนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ดับเบิลยู เอส เอ ครับเละพอๆกับตัวอมตะครับ วันนี้ถือว่าลงแบบเละเลยนะไม่ไม่ ทรงไม่ดีอาจจะไม่ได้แบบขั้นถึงขั้นว่าโอ้เลวร้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าแท่งแบบนี้เป็นแท่งไม่ดีนะครับในเชิงเทคนิคเพราะว่าเอ่อหนึ่งละหลุดตรงบริเวณแนวรับเอ่อ ตรงสามบาทห้าสิบสองนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสามบาทสี่สิบสี่นี่ก็ไม่น่าจะรับอยู่นะสองแนวเนี่ยผมว่าโดนโดนทุบหลุดสองแนวนี้มาดูแนวถัดไปเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ สามบาท สามสิบนะครับเจอสามบาทสามสิบดีกว่าสำหรับตัว เอ่อ ดับเบิลยู เอส เอ นะครับถ้าสามบาทสามสิบไม่อยู่ก็เจอสองบาทปลายนะครับดูซิว่าจะเส้นไหนจะรับไหวนะครับแต่แต่ทรงเนี้ยเราไม่สามารถเดาได้หรอกว่าจะรับที่เส้นไหนไหวแต่เรามองแบบ safe ๆไปก่อนว่ามันรับไม่ได้นะครับมันรับไม่อยู่นะครับพวกโดยเฉพาะสองเส้นแรกนะแต่เส้นเส้นที่สามนี้ไม่แน่ใจนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ดูโฮม สำหรับดูโฮมนะครับ ก็มีดีก็ถือว่าใช้ได้ในระหว่างวันอะแต่ถ้าจะให้มองจริงๆจบหรือไม่ผมมองจบนะผมจะมองต่างนิดนึง นะครับวันนี้ก็คิดว่าจะขึ้นมาได้ที่ สี่จุดสองสอง นะไปได้ไม่ถึงหรอกไปได้แค่ สี่จุดหนึ่งแปด แต่ก็มาได้ไกลแล้วนะ โดนทุบลงไปผมมองว่า ถึงไปก็ไปได้อีกนิดนึงนะครับไปได้อีกหนึ่งสำหรับดูโฮมถ้าพรุ่งนี้มันดันไปใกล้แล้วแถว สี่จุดสองสอง ว่าขายดีกว่านะครับวันนี้ใครซื้อมาวันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดนะยังไปต่อได้นะครับแต่ไปได้ไม่ไกลเพราะฉะนั้นพอที่จะรู้แล้วครับว่าจะขายอยู่ตรงไหนนะครับก็ ให้กรอบไว้นะครับส่วนฐานล่าง สามจุดเจ็ด นะครับแล้วก็จุด Golden Cross เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามบาทเก้าสิบสองนะ เอาเป็นว่าดูโฮมหาจังหวะหนีพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แต่คิดว่าไม่น่าจะไปไหนไกลนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ซี พี เอ็น ตัวดูโฮมมาเทรดสั้นได้นะอันนี้ไม่ได้ว่านะครับ ซี พี เอ็น ผมมองว่าน่าสนใจเสียด้วยซ้ำนะ ขาดแต่เพียงเดียวว่าตรงมันเขาจะมีแนวต้านเล็กๆของเขาอยู่ตรง ห้าบาทห้าสิบอ่ะถ้าพรุ่งนี้ออกเขียวได้มันจะสวยแล้วนะตัวนี้ให้เล็งไว้ครับ ในการบ้านทำมาหลายตัวไอ้ตัวเนี้ยน่าสนใจ ค่อนข้างน่าสนใจกว่าตัวอื่นที่ที่ทำผ่านมาก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีสวยกว่านี้ก็ได้นะ ตัว ซี พี เอ็น ถ้าพรุ่งนี้ออกเขียวอย่างนี้นะผมว่าสวย จะสวยเลยนะส่วนแนวต้านขอใช้แนวต้านบนสุดนะครับ ห้าสิบแปดจุดห้า ครับนั่นก็แสดงว่าตัวนี้อาจจะเทรดยาวเทรดอะไรไม่ได้หรอกก็คงจะเทรดในกรอบอย่างเดียวครับตัวนี้หลุดตรงบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับ ห้าสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์หนีได้เลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับอมตะ อมตะไม่โอเคครับก็ตาม ดับเบิลยู เอ ไปเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ครับแล้วที่สำคัญหลุดบริเวณแนวรับนะครับ สิบห้าจุดเก้า หลุดเรียบร้อยครับ แนวรับถัดไปก็รับไม่อยู่ด้วยนะครับหาแนวรับ ถัดไปจากนั้นดีกว่า เอ่อ สิบสี่จุดเก้า นะครับเจอกันพรุ่งนี้ก็ถึงแล้ว สิบสี่จุดเก้า ครับ มาดูแนวรับถัดไปเลยดีกว่าครับมองข้ามไปเลยครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ สี่ สิบสี่บาทยี่สิบนะครับและ สิบสามบาทอะไรมันจะลงเยอะอะไรขนาดนั้นนะหมายว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะณณตอนนี้ สิบสี่จุดเก้า เนี่ยพรุ่งนี้ จะโดนเทสละแล้วก็ดูทรงไม่น่าจะไหวด้วยนะครับอมตะ ดับเบิลยู เอ ผมว่าอย่าสวนดีกว่านะครับปล่อยมันลงมาก่อน มาดูตัวถัดไปครับตัวนี้ก็เละพอกันครับ บี เอ เอ็ม นะครับวันนี้หุ้นขึ้นต้องเก้าจุดนะครับแต่ว่าหาหุ้น ที่สวยยากมากนะครับ ก็คือ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คาดการไว้นะครับแถมตลาดเงียบด้วยนะครับหลังจากที่ไปทำ ทำท่าจะขึ้นนะในวันที่ แปด นะครับก็จบไอ้ไทยยาวๆเนี่ยคือทุบไปแล้วแหละครับถึงไปก็ไปนิดเดียวนะครับนั่นก็คือไม่เกิน แปดจุดห้า แต่ก็ไม่ถึงนะไปได้แค่ แปดจุดสี่ห้า แล้วทุบลงมาก็ถือว่าจบรอบไปเลยนะครับจบรอบไปเลยแล้วอ่ามันจะชัดก็ต่อเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะชัดหลังจากนั้นก็ไม่เจอทางกลับเลยนะครับแถมวันนี้หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้วยแนวรับถัดไปนะครับ เอ่อ ให้ไว้หกบาทห้าห้า แล้วก็หกบาทสิบนะครับสำหรับตัว บี เอ เอ็ม ครับลงนะจริงๆอาจจะมีแนวรับเจ็ดบาทถ้วนด้วยนะเนี่ยให้ใช่แนวรับเจ็ดบาทถ้วนอีกหนึ่งหนึ่งแนวครับ นะครับแต่ ไม่น่าจะรับไหวนะครับสำหรับตัว บี เอ เอ็ม แรงนะผมว่าแรงไปหน่อยครับแท่งนี้นะ มาดูตัวถัดไปครับแรงแบบนี้มันทำให้เสียทรงเรามองว่าเสียทรงแล้วไม่กล้าสวนนะครับมาดูตัวถัดไปครับเซนเทล เซนเทลใช้ได้นะ เออมีแนวต้านติดติดที่ว่ามีมีแนวต้านอยู่ที่สามบาทเอ้ยสามสิบสามบาทนะครับ ยังยังไม่ได้ผ่านนะครับแต่ก็มีโอกาสที่ผ่านได้นะสำหรับตัวเซนเทลวันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปนะครับเนื่องจากเปิดโดดไปหน่อย ก็เลยก็เลยไม่อยากตามแค่นั้นเลยปัญหาเดียวนะ เปิดปิดดีดีครับปิดดีด้วยนะครับปิดถือว่าปิดหลัง golden cross เลยครับแนวต้านถัดไปสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้านะครับสามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าขอดูต่ออีกแท่งสองแท่งน่าจะถึง เซนเทลก็ไปอีกตัวหนึ่งที่ดีครับในช่วงนี้ครับมีเซนเทลกับ ซี พี เอ็น นะที่กราฟค่อนข้าง น่าสนใจกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับแต่ก็หาสวยได้สุดแค่นี้นะครับ ซี พี เอ็น ประมาณ ซี พี เอ็น กับเซนเทลนะครับมาดูตัวตัวถัดไปครับ โอ อาร์ เป็นไงบ้างครับตามตัวปตทหรือว่าปตทสผไปหรือไม่ใช้ได้ ปิดแบบนี้ไม่แย่นะครับไม่แย่ครับใช้ได้ครับนะก็กำลังจะติด golden cross เลยแต่ปัญหาตัวนี้คือไม่สามารถ run ได้นะ การ rebound ต้องออก rebound ออก rebound ออกนะครับตัวนี้ สิบสี่จุดหก เป็นแนวต้านครับอาจจะ rebound สั้นครับ สิบสี่ จุดกลางๆอ่ะ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดหก ออกเลย ครับแล้วตัวนี้ถ้าหลุดตรงบริเวณ เอา อี เม สองร้อยวันแล้วกันครับหนีเลยครับ สิบสามจุดสาม นะครับ โอ อาร์ ว่าใช้ได้ ส่งแบบนี้ไม่ขี้เหร่ครับมาดูตัวถัดไปครับ เอ็ม ไอ เอ็น ที นะครับ ใช้ได้ครับ เอ่อคะแนนก็พอๆกับตัว ซี พี เอ็น แต่ความจริง ซี พี เอ็น เทรดอยู่เหนือ อี วี สองร้อยวันนะให้คะแนนบวกไปครึ่งหนึ่งแต่ตัวนี้ ก็ถือว่าปิดได้ดีนะครับปิดได้ดียืนตำแหน่งดีนะตัวเป็นตัวตัวที่สวยวันตัวหนึ่งในวันนี้ครับ แนวต้าน ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับส่วนจุดที่ต้องคัดคือ ยี่สิบสองจุดสอง ครับแท่งนี้ดีแต่ช่วงหลังความต่อเนื่องไปไหนเนี่ยมาแท่งเดียวแล้วหายมาแท่งเดียวแล้วหายนะครับรอดูถ้าพรุ่งนี้มาฟอร์มใหม่เพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้เลยแต่ถ้าแดงอย่าไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะคุณจะซื้อวันนี้ได้อะไรได้ไม่ผิด แต่ถ้าแดงอย่างเงี้ยอย่าไปเอานะครับอย่าไปเอาแดงยืนอย่างเงี้ยแต่ถึงว่าต้องคัดไหมสำหรับคนที่ซื้อวันนี้ไม่ต้องแดงจะคัดก็ต่อเมื่อหลุด ยี่สิบสองจุดสอง นะครับแต่ถ้าเขียวเพิ่มได้เลยครับตัวนี้นะ ถ้าเขียวทำไมถึงเพิ่มได้เลยเพราะมันจะมี golden cross โดยสมบูรณ์นะครับ ว่าจะเป็นการเล่น rebound rebound จะสั้นจะอะไรค่อยว่ากันแต่ตำแหน่งการเข้าถูกแล้วนะครับ ตัว เอ็ม ไอ เอ็น ที ก็เป็นตัวหนึ่งที่สวยนะครับมี ซี พี เอ็น Centel เอ็ม ไอ เอ็น ที นะในวันนี้ครับที่กราฟพอดูได้มาดูตัวถัดไปครับ เอ พี นะครับ เอ พี สวนได้ดีครับแท่งนี้นะสวนได้ค่อนข้างดีเลยผมเห็นอสังหาหลายตัวก็พอที่จะสวนได้แบบนี้ครับ หลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเรียกได้ว่าเสียทรงเลยด้วยซ้ำแต่ว่าการการที่มีแท่งสวนขึ้นมาเงี้ยลบล้าง ของแท่งก่อนหน้าหน้าหน้านี้ได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นมองมองลักษณะของตัวเนี้ยเป็นลักษณะของการ พยายามกลับตัวครับแท่งนี้ผมว่ามีมีนัยยะนะครับมีนัยยะ โดย ต้องมีจุดยอมเนี่ยนะไม่ใช่ว่าสู้ไปหัวชนฝานะครับถ้าหลุด แปดจุดสอง ต้องยอมนะใครที่สู้ไปแท่งเนี้ยผมว่าสู้ได้ เอ พี นะครับหรือรออีกแท่งหนึ่งก็ได้ ถ้าพรุ่งนี้ออกอาการเขียวเขียวอีกหนึ่งแท่งแล้วซ้อนกันอย่างเงี้ยจะสวยนะมาเปล่าไม่รู้นะเอาเป็นว่า เอ พี วันนี้จะดูเฉยๆก็ได้จะแหย่เข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่แต่ เอ่อ น่าติดตามนะมาดูตัวถัดไปครับ ที เอส จี ก็จะบอกว่าดีไปเลยก็ยังยังไม่ชัดถ้อยชัดคำขนาดนั้นว่าแท่งค่อนข้างเล็กครับวอลุ่มก็น้อยด้วยนะครับ แต่บอกว่าแย่ก็ไม่ได้พูดได้เต็มปาก ไม่ได้แย่หุ้นหลังเกิดก็ได้คอร์สมันออกไปทางดีด้วยซ้ำแต่มันดีไม่ได้สุดขนาดนั้นนะครับถึงพรุ่งนี้ขึ้นมันจะก็จะขึ้นด้วยแท่งเล็กๆแบบนี้แหละ อาจจะไม่มีแท่งเนี้ยมานะครับดูดูจากทรงถ้ามันมามาเลยนะครับมามาแท่งเดียวหรือสองแท่งจบเลยแต่ถ้ามาแบบเล็กๆเนี่ย มันมักจะมีเอฟเฟกต์การเรียงต่อไปอ่ะแต่จะเรียงแบบ เบาๆสั้นๆเล็กๆนิดๆอะไรเงี้ยสำหรับตัวนี้มองว่าไปต่อไหมมองไปต่อได้ แต่ มีการกระชากปื๊ดขึ้นไปเลยไม่อาจจะต้องเป็นหุ้นคนใจเย็นด้วยพร้อมกับวอลลุ่มที่เบาลงเรื่อยๆวันนี้ก็เลยแบบ เออขอดูก่อนแล้วกันแล้วถ้าพรุ่งนี้วอลลุ่มมันน้อยกว่านี้ล่ะจะซื้อขายกันยังไงเนี่ยอะไรเงี้ย เออก็เลยแบบไม่ได้ให้นัยยะในแท่งเนี้ยมากนักแต่ก็ไม่ได้มองในแง่ลบนะครับ คือทรงแบบนี้มันมองในแง่ลบไม่ได้เพราะฉะนั้น อยู่ก้ำกึ่งแล้วกันตัว ที เอส จี นะครับแม้ว่ากราฟจะประมาณนี้เห็นไหมครับบางตัวอย่าง คือกราฟหลังก็เล่นคอร์สอ่ะไม่ได้ซื้อได้ทุกตัว มันมีปัจจัยอื่นเพิ่มเติมด้วยแต่อันเนี้ยมันเป็นปัจจัยในเรื่องของ วอลลุ่มส่วนหนึ่งแหละแล้วก็ ความ ผันผวนของของตลาดส่วนหนึ่งแหละผมมองว่ามันเงียบไปนิดนึงนะครับในตัวนี้นะ ก็ ขอดูต่อแล้วกันขอดูต่อแล้วกันครับอยากจะให้มันมีแท่งที่ชัดกว่านี้นิดนึง นะครับตัวนี้ใครที่เข้าไปแล้วนะครับจุด stop loss เดิม อยู่ที่ หกจุดห้าห้า นะจุดจุดจุดใหม่ต้องยกขึ้นไปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ครับในการหนีครับสำหรับตัว ที เอส จี แต่ผมไม่มีนะผมยังค่อนข้างก้ำกึ่งในใจอยู่นะครับมี บางบางจุดออกมาเป็นบวกบางจุดยังอีกนิดยังไม่ไม่ออกเป็นบวกนะครับอ่ะก็ไม่ใสเท่าไหร่ยังไม่ใสนะครับแต่ก็ จดจดไว้ก่อนนะครับจดจดไว้ก่อนเผื่อเผื่อมันดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับวันนี้ ก็ตามสภาพตลาดครับถ้ามีตัวไหนสวย น่าสนใจเราก็หยิบมาแน่นอนวันไหนมีน้อยก็หยิบมาน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ทุกตัวนะครับ สามารถเป็นกรณีศึกษาได้นะครับ แล้วก็ บางคนนะครับ อาจจะเอาการบ้านเหล่านี้ ไปทำการบ้านในปัจจัยอื่นต่อนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาประมาณเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์คลิปนี้และกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ